สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถกดที่ฟังก์ชัน playlist ของช่องค่ะ แล้วเลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันให้ในเรื่องของ KickOff คาราวานรถบรรทุกผลไม้ กระจายถึงมือผู้บริโภคค่ะ มาดูว่าโครงการนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการสนับสนุนการกระจายผลไม้ของสถาบันเกษตรกร เพื่อรองรับผลกระทบจากโควิดนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมาตรการเร่งด่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ที่เขาจะช่วยผลักดันให้เครือข่ายสหกรณ์ร่วมกันระบายผลผลิตสู่ผู้บริโภคโดยเร็วนั่นเองค่ะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ทำให้สามารถทำให้เขาไม่สามารถส่งออกผลไม้ไปถึงประเทศคู่ค้าได้ เพราะฉะนั้นเนื่องจากปัญหาด้านการขนส่งทำให้ผลไม้กระจุกตัวและส่งผลให้ราคาผลผลิตก็ตกต่ำตามไปด้วยนะคะ ฤดูกาลผลไม้ภาคตะวันออกปีนี้มีปริมาณมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะ ผลผลิตจะออกพร้อมกันจำนวนมากทีเดียวค่ะ ล่าสุดได้มีการปล่อยคาราวานรถผลไม้จาก หก สหกรณ์ต้นทางในภาคตะวันออก อย่างเช่นมังคุดรวมกว่า สามสิบสอง ตัน กระจายโดยรถขนส่งจำนวน สิบสี่ คัน ไปส่งให้สหกรณ์ปลายทาง สิบสาม สหกรณ์ใน สิบ จังหวัดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย มาดูว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง สหกรณ์การเกษตร เกษตรวิสัยจำกัดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แถวภาคอีสานนะคะ สหกรณ์นิคมนครชุมจำกัดจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สหกรณ์วัดจันทร์จำกัดจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สหกรณ์การเกษตรนนทบุรีจำกัดจังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วก็ยังมีสหกรณ์การเกษตรดอนสารจำกัดจังหวัดชัยภูมิค่ะ สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสนครพนมจำกัดจังหวัดนครพนมค่ะ สหกรณ์การเกษตรกระทุ่มแบนจำกัดจังหวัดสมุทรสาครค่ะ แล้วก็ยังมี สหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้ว จำกัดจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสาครมีสองแห่งนะคะ สหกรณ์การเกษตรอัมพวา จำกัดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ สมุทรสงครามก็มีสองแห่งเช่นกันค่ะ สหกรณ์การเกษตรจังหวัด ขออภัยค่ะ สหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ มีทั้งที่อัมพวาและก็บางคนทีนะคะ ส่วนสหกรณ์การเกษตรเกลือทะเลไทยจำกัดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ และสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัดจังหวัดเพชรบุรี เพชรบุรีก็มีสองแห่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็เรียกได้ว่า เป็นพื้นที่ที่จะกระจายผลไม้ลงไปจำหน่ายให้กับ ประชาชนในพื้นที่ได้ซื้อในราคาที่ ย่อมเยาด้วยนั่นเองนะคะสำหรับการกระจายผลไม้ผ่านกลไกสหกรณ์เน้นผลผลิตมังคุดและลำไยค่ะ เน้นกระจายผลผลิตจากสหกรณ์ไปสู่ผู้บริโภคในแต่ละจังหวัดนั่นเอง ใครที่ชอบมังคุดและลำไยก็จะไม่ผิดหวังนะคะ ขณะนี้มีสหกรณ์ที่รวบรวมผลไม้จากต้นทาง สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนถึง แปดสิบสี่ แห่งใน สิบแปด จังหวัดค่ะ มีสหกรณ์ปลายทางทั่วประเทศที่สามารถกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคในทุกพื้นที่ได้ โครงการนี้นอกจากจะช่วยกระจาย ผลผลิตออกนอกพื้นที่ได้รวดเร็วแล้ว ก็ยังส่งผลต่อเสถียรภาพด้านราคาที่เป็นธรรมกับเกษตรกรชาวสวนผลไม้และผู้บริโภคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ในพื้นที่ไหนที่ฝ้ายบอกไปทั้งหมด สิบสาม แห่งเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมช่วยกันไปอุดหนุนผลไม้ไทยคุณภาพดีกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ